สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เจ้าส้มมารอแม่ตั้งแต่เช้าเลย ที่เดิมของเขาก็คือตรง เอ่อ บนรั้วข้างต้นมะนาวนี่นะคะ แล้วก็เด็กๆในกรงของเสือน้อยนะคะ ก็รอกินอาหารกับแม่นะคะ เด็กๆ เอ่อ ก็เมื่อคืนนี้มีฝนค่ะ มีฝน ฝนตกแบบมีลมกันโชกแรงนะคะ แต่มีฝนลงมาด้วยนะคะ แต่เด็กๆไม่เปียกไม่อะไร ไม่ฝนไม่สามารถสาดได้นะคะ เพราะว่าแม่ป้องกันไว้ให้อย่างดีแล้วนะคะ อุ้ยเจ้าแม่ดำนะคะ เมื่อกี้นี้เจ้าแม่ดำ แล้วก็ <laughs> แม่จำ แม่จำปีนะคะ แม่จำปีก็นอนแบบอากาศดีนะคะ วันนี้อากาศอึมครึมนะคะ ไม่ร้อนนะคะ วันนี้เด็กๆก็เลยนอนกันสบาย นอนกลางแจ้งก็นอนนะคะ วันนี้ก็ลงคลิปช้าอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไปธุระมานะคะ ไปโรงเรียนมาค่ะ ไปโรงเรียนมา
เปิดดูที่ใครอยู่ในนี้นะฮะ
เดี๋ยวมาดูนะคะ
ฮะดำ แม่นุกเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ทำคลิปช้าอีกแล้ววันนี้ ไปเซ็นเอกสารที่โรงเรียนนะคะ ก็กลับมาก็ซื้ออะไรบ้าง ซื้อน้ำมากินแล้วก็ส้มตำนะคะ จะกินข้าว ข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้า เมื่อเช้าก็เคลียร์เด็กๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าต้องเป็นแม่น้ำใสแน่เลย เพราะว่าตอนที่นกจะไปแม่น้ำใสเขาอยู่ในนี้ ว่าจะหยิบอันเนี้ยขึ้นมา <laughs> ว่าจะหยิบอันนี้ขึ้นมา โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย เป็นหวัด อุ้ย <laughs> แล้วแม่จอดรถยังไง ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถ อ้าว ไปอยู่ในถุงซะงั้นนะ น้ำใส น้ำใส ลุกลุกลุก หนีเร็ว จะจอดรถ จะจอดรถ เมื่อคืนฝนก็ตกอย่างหนักเลยนะคะ ไม่ ไม่หนักมากหรอกค่ะ แต่ว่าลมแบบ ลมแรงมากนะคะ เมื่อคืนนี้ นึกว่าอะไรอยู่ในนี้ ฮะ นึกว่าอะไรอยู่ในถุงนี้ ออกมาแล้วเร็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 ว เอ้า หาวนอนอีก <laughs> มาลูกมา แม่จะจอดรถนะ มา เร็ว ลุก ลุกจะจอดรถ นี่ แมวกับถุงมันของคู่กัน <laughs> น้ำใส ตื่น จะจอดรถ ตื่น หิวข้าวแล้ว จะไปกินข้าว จะไปกินข้าว ตื่น เดี๋ยวนุกเอาเขาไปไว้ที่อื่นก่อนนะคะ นุกจะเอารถมาเก็บตรงนี้ รถก็ตากแดดแล้วก็ตากฝนนะคะ แดดยังพอบังได้นะคะ แต่ฝนบังไม่ได้เลย หมากัดที่คลุมของนุกพังหมดเลย จะซื้อไอ้ที่เป็นเต็นท์ <coughs> เหมือนเต็นท์เขาขายของที่ตลาดนัดนะคะ แต่ยังไม่มีงบประมาณ ว่าจะซื้อมากาง อย่างน้อยก็ยังกันฝนได้ ไม่งั้นรถพังก่อนแน่นอนเลย เพราะว่า <coughs> พอเขาโดนแดดแล้วเขามาโดนฝน <coughs> มันก็จะกรอบเนาะ รถเนาะ มันก็จะ อืม พังแน่เลย อายุการใช้งาน จะสั้นลงหรือเปล่า ใครอีกเนี่ยเข้าไปเนี่ย สองตัวเลยค่ะ ฟู่กับ ฟู่กับน้ำใสเขาจะถูกกันมากนะคะ เขาจะเล่นด้วยกัน เขาจะเป็นคู่หูคู่ซี้กันนะคะ เขาจะชอบเล่นด้วยกัน ไม่ทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าแม่ดำเมื่อกี้นี่ไม่ ไม่ ไม่เข้ากันเลยค่ะ ไม่ถูกกันเลยกับ กับน้ำใสกับฟู่นี่ สองตัวนี้เขาจะเซตเดียวกันนะคะ ฟู่ ไปน้ำใสออกไปไป อันนี้แม่เอาคลุมรถนะคะเนี่ย เอาคลุมตรง เอ่อ ตรงแฮนด์รถ ไม่ให้ฝนมันโดนนะคะ คลุมไว้นิดนึงก็ยังดี เดี๋ยวน้ำเข้าช่องกุญแจ พังอีก ไป ลุก เข้าไปกินข้าวก่อน ลุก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  พี่ขาว พี่ขาว ขาวมาทำอะไร ไปนอนสิ นอนนะคะ พร้อมหมดแล้ว พร้อมหมดเลย น้องๆแย่งกินอาหารพร้อมหมด แม่เขาเป็นหวัดเลยเห็นไหม หมาห้าตัวที่บ้านดื้อมาก ดื้อดื้อดื้อมากเลย พี่ขาวไม่ดื้อเลย พี่ขาวไม่ดื้อแล้ว มีแต่น้องดื้อใช่ไหม พี่ขาวหิวข้าวยัง เดี๋ยวแม่เก็บรถก่อนนะ นี่
ใครรอแม่บ้าง เล็กรอแม่เหรอ อุ้ยตาตื่นรอแม่เหรอ อุ้ยเสียงอะไรคะ เสียงเขาตีกลองไง เขาตีกลองอะไร เขาหาเสียง อ๋อ โอ้ยตาหน้าตาตื่นนะ ฮะ ใครนอนอยู่นี่บ้าง อิงฟ้า พี่ทอง
ดูหน้าตาเล็ก หาข้าวกินดีกว่า
ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ